มาละ กี่วินครับกี่วิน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 
สิบก็ได้มาสิบก็ได้
User left your channel.
ได้
ไอ้เสือหนึ่งหนึ่งหนึ่งไอ้บอลอยู่ไอ้เหี้ยไปกับตีนมึงอะ
เออโอ้โหลุงไล่เขาหนีมันมูนมาแล้ว
อะไร
อะไร
อย่างวะ
เฮ้ย
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ครับ เฮ้ย
เหมือนเดิมไอ้บอลเหมือนเดิม
โอ้ เฮ้ยอยากให้ผมตื่นเต้นผมตื่นเต้น ไอ้เหี้ยกูโดน ผมโลกโลกว่ะแป๊บนึงนะ ขอวอลพับแป๊บนึง โอ้ยลุงเล่นใจเย็นจังอะเฮ้ย
เฮ้ยมึงสู้ลุงได้เหรอไอ้บอล
เฮ้ย ไหนเป็นไง
แตก
เอาลุงไปไหนอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย โว้วโว้วโว้ว โอ้ย ไอ้เชี่ย
โอ้มึงสู้เขาไม่ได้ได้ไงเนี่ยไอ้บอล
ไอ้เหี้ยพี่ผมโดนสองศูนย์ไหมสิบวิน้
โอ
ไม่ไม่ผมดูเชิงเขาอยู่เขาเล่นใจเย็นจัดเลยอ่ะผมเล่น แพ้ดิเล่นอย่างเงี้ย ไงมันต้องเล่นแบบสเต็ปแบบพวกอย่างเงี้ย
เย้เย้ดูต้องดูต้องรวมต้อง
คุณต้องเจอสำนักอุด้ง
มึงวิ่งแทงสี่ทีเลยเหรอไอ้บอลเยี่ยใจคอ
เอาไหมอ่ะ เฮ้ยลุงเขาไม่ตายอ่ะ
เออได้ดิไปเขาไม่ตายวะ
เหลือยี่สิบ
ไอตัวลุงถึกจังอ่ะลุง
เหลือยี่สิบมึงดู
ลุงโกง
กูดูหลอดเลือดอยู่
stream กูดิ
กูดูหลอดเลือดอยู่
เอ้ยเล่นรถเล่นรถไอ้บอลเล่นรถเล่นรถจริงเล่นรถจริง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มาว่ะอืม
ตบไม่ทัน
อ้ามสองหนึ่ง ผมได้อยู่ ลุงเจอแบบพวกสเต็ปแบบพวกพวกถอดสมองเล่นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อืมแค่นั้นแหละ
เอาจังอ่ะ
<coughs> ผมบอกแล้วพี่ ผมมาสุดไง มา
มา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 ไอสัตว์
อุด้งอุด้งล้วนไอ้บอลอาจารย์อุด้ง อุด้งไปดิบอลอุด้งบอลอุด้งบอลอุด้งอุด้งอีกอุด้งไป
เฮ้ยเขาไม่ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยสเต็ปแม่งเหี้ยเลยเว้ยสัตว์
เลือดเขาเด้งพอดี
สามสองสามสอง
วิ่งอย่างเดียวอ่ะ
พี่แต่มันโหดนะเจอ
เออใช่ใช่ถ้าแบบว่าเผลออะ
เจอครั้งแรกมันแก้ไม่ได้นะพี่จากเนี้ย
เออถ้าเผลออะเผลออะเผลอใจอะเผลอใจอะ
เราไปเล่นไฟท์จริงอ่ะ
เผลอใจโดนแน่
เออเออเออ โอ้ เกือบอ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ยแพ้เชิงล้วนเลยว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
หรือเปิดเพลงปลุกใจป่ะ
บูทบ้างเลยพี่กูก็บูทแล้วเนี่ยมึงให้กูบูทแค่ไหนอะไอ้สัตว์ เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยสี่สอง ผมก็บูทไม่รู้จะบูทยังไงละ เนี่ย
เฮ้ย
อุด้งอุด้ง
เผลอใจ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 เจอปะเสียใจ
อืมแค่นั้นแหละ สามสี่ ลงลุงก็ตึงอยู่นี่หว่าลง แต่บอลมันตึงด้วยดิยุคเนี้ย
เท่าไหร่อ่ะสามสามหมอสกอร์
สามสี่ครับลงได้สี่ เฮ้ยส่วนไหนนี่
เหี้ยไอ้ถีบ
โอ้ถ้าเป็นแจ็คนี่แจ็คชอบเลยมุมอร่อยอะแจ็คอะ
ไม่ลงบูททีมปะเนี่ย
ไอ้กูว่า
เออ
อร่อยอะ <laughs> มุมอร่อย
ตะกี้กูกดผิด
นี่ไง
มุมอร่อย มุมอร่อย
นี่ไงลง นี่ไงลง
งัดอะเขาเรียกว่างัดอะ
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
งัดอะ
เออ
ลุงอย่าเผลอใจ
งัดอะ
ไอ้กูกูกูงัด
ดิสี่
ไอ้เหี้ย
ได้ตะกี้กู
เท่า
ต่อไอ้เซียนแค่ไหนก็เผลอด้วยก็โดนด้วย
จะเอางัด
เออ
แจ็คไอ้เหี้ย
ไอ้กูจะงัด
เออ
ไอ้เหี้ยมุกเนี้ย
กูจะงัดกูจะงัดแต่ลืมไปเหี้ยเอาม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 าเดี๋ยวกูเจองัด
ต่อให้ช่ำแค่ไหนก็โดนเหี้ย
มันต้องปั๊มยาไอ้เหี้ย
เออมันเป็นจอดเคยเคยตัวไอ้เหี้ย
เอาละเอาละเอาละไอ้เหี้ยบอลไอ้เหี้ยบอลยาละไอ้เหี้ยบอลไอ้เหี้ยบอลบอลบอลอย่าเล่นบ่อยเขาจับได้น้อง
เฮ้ยฆ่าได้ว่ะเฮ้ย
อืมห้าสี่เอ้าลุงผมนำลุงแล้วเนี่ย
เอ้า
เนี่ยบังบอลอย่างตึงห้าสี่ อืม เออเออ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
นี่เข้มจัดเฮ้ยเขาทำกับกูรอบนึงแล้วมึง
กดสูตรใส่ผมด้วย ได
เข้มจัดอันนี้คือ้เข้มจัด
ตัวเนี่ย เขาก็ปั๊มยาใช่ไหมเมื่อกี้
เออปั๊มยาแล้วอีโมเลยอ่ะ
ห้าสี่เอ้ยห้าเท่านี่หว่าได้ผมผมก็ทำได้อย่างนั้นอ่ะ
ไอ้บอลชอบเผลอตัวไหม
อ้าว
เออเฮ้ยอะไรอ่ะ
โดนสองดอก อะไรของมึงไอ้บอล
ไอ้ผมโดดแล้วผมโดนเลยเหมือนเขาแบบ
ไอ้เหี้ยมึนจัด
ทำตัวบั๊กอ่ะ ได้ห้าหกห้าว่ะ โดนว่ะ
อุ้ย
นี่ไง
เย้
เหี้ย
ลุงก็โดนมันผมดิ
ไอ้กูปล่อยขี้ขวาอะไรกินนี้
เดี๋ยวตึงเกินมาเลย
ลุงถ้าลุงแค่ลุงเผลอปล่อยอ่ะผมอีโมเลยอ่ะแม้แต่วินาทีเดียวอ่ะ
เย
อีโมเปล่
หกเท่า
็ ด
า
แจ๊กจังวะเหี้ยบอล
เฮ้ย เออเออเออ มาเลย เฮ้ยลุงทำอะไรอ่ะ
อุ้ย ลุงลำจัดอ่ะ
แทงไม่โดนอ่ะ
ลุงเผลอตัวเนี่ย
ไอ้กูแทงไม่โดนอ่ะ
นั่นเห็นไหม
จังหวะอะไรกันอ่ะ
เอาก็ผมของจริงไงลุงลุงเลยแทงไม่โดนอะฮาคิอ่ะ เอาดิ
ไอ้สัตว์โดนนำแล้วว่ะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย เจ็ดหกแล้วเนี่ยโอ้โห
หกห้า
เจ็ดลุงได้หกดิ
มาไอ้สัตว์ เฮ้ยที่หลบไม่ได้คนแม่งเยอะ
ไอบอลมันเล่นคลาสสิกล้วน
เออเออ เจ็ดเท่าลง
ที่บอลเหมือนจุกอะชอบยิ้มไหมเวลาเดินนำอะยิ้มอะ
<laughs>
เอาเอาเอา
เขาเห็นรอยยิ้มมึงอะเขาก็เขารู้แล้วมึงจะยอมอะไอ้บอล
อุ้ย ลุงอย่ารีบดิลุงอย่าเพิ่งรีบร้อนในความสัมพันธ์ดิเราอะ เจ็ดแปดไอ้แปดเจ็ดครับลุง
โดนอุด้งล้วน
อืม
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย ผมเชิงผมผมเชิงแล้วผมแพ้เลย
User disconnected from your channel.
อื ม
User joined your channel.
ไปก่อนหนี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 
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เออ เออโอ้โหอะไรวะ แปดเท่าเอ้ย
เก่งจริงหรือเปล่าวะ
อ้าวเก่งจริงเลยพี่รออะไรอ่ะ
อุ้ยเฮีย
เฮ้ย
น่าจะกูปั๊มยาอยู่
อ้าว
มันก็ไม่รู้หรอกพี่มันอะไรเมพี่ได้เมื่อกี้มันก็ไม่รู้หรอก
ไอบอลมันของจริงด้วยเลยพี่
เอาจริงอะมันก็ไม่รู้หรอก
เอาผมได้เก้าแล้วเนี่ยลุงไอบอลมันจะปิดฉากแล้วเนี่ย
เออ
ถ้าผมขอปิดฉากลุงเลยนะ
พี่โดนอุด้งล้วนนะพี่โดนอุด้งรัวๆนะพี่โดนอุด้งรัวๆนะผมบอกเลย
อาจจะโดนเลย อ้าวโดนอุ้ยกี้โดนปาดคอนี่โดนปิดเลยนะ
เฮ้ยจะตาย นี่อะลุง ผมบอกลุงว่าลุงอย่าเผลอตัวไง <laughs> ลุงอย่าเผลอตัวดิกับผมอ่ะ
อุด้งอุด้งล้วนผมบอกไปแล้ว
<laughs> อ้าว
เอาไปเอาไปขอเริ่มขอขอไปขอไปขอไปเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะ
ปิดบัญชีว่ะ ได้ครับลุง
แบบว่าไม่ไม่สงสารแล้วนะ
ได้ครับลุงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวผมจ่ายก่อน
อ่ามาอุด้งล้วนใช่ไหมมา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 
จ่ายครับจ่ายรวยครับรวย มา อุ้ยอุ้ยโดน
ไม่ใช่ทำไมกูบุญลมไม่ติดวะ
นี่อะลุงอย่าเผลอลุงอย่าเผลอตัวดิ
ไม่ใช่มันไม่ทันจริงๆว่ะ มันไม่มีเฮียอะไรเลยเว้ยวิ่งแทงอย่างเดียวไอ้เฮียเนี่ยไอ้สัตว์
ไปเล่นในไฟท์จริงมันโหดนะลุงเล่นอย่างเงี้ยมันพวกมันไม่รู้พวกพวกแบบเชิงเยอะอะ
เชิงแพ้อุด้งเหรอ
สำนักอาจารย์ผมแข็งแกร่งอะเอาไว้แก้แบบพวกแบบเชิงหนา ทีนึง เฮ้ย เออโอ้โหตายว่ะแต่ลุงก็เจ็บอยู่นะ อืมหนึ่งเท่านั้นลุง เอางี้เดี๋ยวผมทำให้สกอร์มันห่างห่างเองลุงผมต้องเอาจริงกับลุงละ
อ่าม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 า
ทำไมลุงหลบได้วะทางเนี้ย
เฮ้ย
เออเออ ขวาอ่อนแล้วทำไมตายวะเนี่ย มาตึงแล้วไม้ลุงแบบไม่ แบบนี้นะไม่ฝึกไม้เหรอลุง
ได้เฟิร์ก
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเผลอตัวอย่าเผลอตัวอย่าเผลอตัว
โอ้ยเฮีย
ลุงจะชอบเผลอตัวลุง ผมไม่ได้บูทไม่ผมไม่ได้บูทไม่อะไรกับลุงเลยอะผมเล่นแต่อะไรแบบนี้ลุงตายอะ เทคนิคของอูด้งอะ สำนักใหม่ เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เฮียถีบ
วาย โว้โว้โว้ เออ เอาจนได้วะเท่าไหร่วะเนี่ยลุงสามสองวะ
ใช่ใช่
สองเดือนแล้วครับ
เออเออโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เออเอา <laughs> ไอ้เหี้ย
ข้าวมันง่ายไปมันต้องถีบหัว
ไอ้เหี้ยเลือดผมเหลือเยอะอยู่นะลุงเมื่อกี้
ตีติดขี้ไอ้บอลรู้จักปะ
ไอ้เฮีย
นี่ไงลุง ผมบอกแล้วอย่าให้ผมต้องใช้สำนักอาจารย์ผมสี่สามครับ มา ผมเลิกไปเล่นเชิงกับลุงเลยเหรอวะผมเล่นแบบเป็นแบบ ลงร้อยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยจังหวะสไลด์ ตาสาวครับลุง เฮ้ย เฮ้ย ทำไมลุงแบบรอหลบอย่างเดียวเลยวะเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแทงไม่ได้
หลบใช่ไหมหลบใช่ไหม
เหี้ยแทงไม่ได้สัตว์
บอกแล้วสำนักอุด้งมันแบบทำให้ลุงสับสนนะลุงกำลังสับสนกับตัวเอง
ดูแล้วว่าจะเล่นกับมันยังไงดีถ้ามันเล่นสำนักอุด้งเนี่ย มา
เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยตอนเนี้ย
ห้าสี่ห้าสี่
แต่อุด้งเซนเซช่วยผมด้วย
อุด้งเซนเซ อุด้งเซนเซ อุด้งเซนเซ
แทงไม่ทันจริงๆนะเว้ยไอ้เหี้ย
สี่เท่าลุง แต่ถ้าลุงแต่แต่ถ้าลุงก้มปั๊มยาลุงจะโดนงัดขึ้นมาด้วยอุด้งเซนเซอ่ะ
ห้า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 
เฮ้ยตาย เออเออ เออ
เจออุด้งเซนเซกูบ้าง
หกห้า เฮียอุด้งเซนเซโดนว่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้าเหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
ตายเฉยไอ้สัตว์ กูถีบไปแล้วนะเว้ยดอกหนึ่งอ่ะ
ขี่ไม่เข้าไอ้ลุงหัวหินผมใช้วิชาแบบพวก ผาครับพวกหินผา ลุงรู้สึกเหมือนลุงขี่หินผาไหมล่ะแข็งแข็งอ่ะเหมือนหินอ่ะ เอ้ยยังไม่ได้ปั๊มยาด้วยโอ้โห ทำอะไรล่ะลุง
ตายนะตะกี้เนี่ยถ้ามึงแทงกูอะ
โอ้ย โอ้ เอ้ย เจ็ดหกลุงลุงจะไม่ให้ผมแบบทิ้งสกอร์ไปเลยเหรอ่ะลุง
มึงก็มีฝีมือมึงก็ทำดิ
มาดิ มาว่ะลุง
ไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
<laughs> ผมกดแทงแทงย้ำๆอย่างเดียวอ่ะลุงมันเป็นเทคนิคของอาจารย์อุด้งอ่ะ
ไม่ตะกี้มันในนี่ไม่ได้อะ
เขาสอนมา สมัยเด็กเขาให้ผมคลิกเมาส์วันละประมาณสี่พันครั้งอ่ะชั่วโมงต่อชั่วโมง ไม่โดนว่ะปึ๊บ ไปก่อน เออเออ
User joined your channel.
เฮ้ยบอล
ครับพี่ตี ครับพี่เอออะ เฮ้ย แปดเจ็ดลุง ผมกำลังตึงอยู่อ่ะพี่ตีทำอะไรครับพี่
ไอ้เหี้ยมันยังไม่ตายเหรอเนี่ย
ยัง ผมตายได้ที่ไหนอะผมตายไม่ได้ไม่ใช่เหรอพี่ เฮ้ย เริ่มสู้ลุงไม่ได้แล้วดิ
ยังโดนกับลุงอยู่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ใช้เทคนิคนี้แหละ พวกแบบวิ่งหนีอะ
โอ้เฮียจัดเฮียจัดดอกนี้เฮียจริง
อะไรครับพี่แจ๊คอะไร
ดอกนี้เฮียจริงบอลดอกนี้เฮียจริง
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เออเออโอ้
อันนี้
เชี่ยเริ่มสู้ไม่ได้แล้ว
แนวไหนกัน
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
แนวสามแนวสาม
เก้าครับลุงเก้า
เก้าเจ็ดเหรอ
ใช่เมื่อกี้แปดอันนี้เก้า ผมขอแบบสกอร์แปดได้ไหมครับ อุ้ยอะไรอ่ะตกได้ไงอ่ะโอ้ หืมโอ้ เดี๋ยวครับ
เจ็ด ไม่ขาดนะบอล ได้แค่ตาแรกหรือเปล่ามึงอะ
ไม้ก็ได้อยู่แบบลุงก็ดูแบบได้เชิง
ไม้บ้าไม้บ้ามาเด็กเก่งวะไม้มึงอะ
แต่ถ้าไม้ผมได้นะไม้
มาเดมา
ไม้ก่อนผมอาจจะโง่เอาหมุนหรือไม่หมุนนะลุง
ไม่ได้หมดเลยตั้งแต่มึงอะ เหี้ย
เนี่ยลุง ไปฝึกมาแล้วอะไม้อะ อุ้ย จะโดนเหมือนกันเป๊ะเลย
ไอ้เซิร์ฟไม่อยู่เหรอ
เดี๋ยว
มันปิดไมค์ไปแล้วอ่ะ
เออ
เอาอีกแล้ว
เอ้ยโดนว่ะเชี่ย สองหนึ่ง
อย่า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 ขอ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  ขอขอขอ เขาไปทำอะไรเขาทำไมไอ้จู ใส่ โสมมเหมือนเดิมเลยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยโดน
เอ้า
วิ่งเชี่ยกูก้มแล้วนะ
นี่ไง
ผมโหเลยลงไม้ผมไม้เร็วอ่ะพวกตีไม้เร็วอ่ะ สองเท่าลง
ที่อยู่มาวัดอะไรกูได้มึงอะ
ตี
อย่ามาเล่นมันหนองกูเหรอ
ไป
เจอพี่กูปะล่ะเอาป่ะพี่ตีโชว์ดิ
เขาไหวกูล้อกติอะ
กูไม่ไหวกับใครเลยไอ้เหี้ย
ใช่
โอ้ถ่อมตัวอีกถ่อมตัวอีก
ก็รู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วเขาไม่ไหวกับกูอะ
User left your channel.
ไม้ผมโหดด้วยดิลงในอีสปอร์ตอะ
เดี๋ยวมาเถอะ
อยู่ใหญ่เฮียได้ปะไอสัตว์เล่นดีไม่เป็นเหรอ
ก็มันชินอ่ะทำไงอ่ะ
เออ ตึงมือแบบตึงมือ
ต่างมัน
แล้วพี่แจ็ค
ไปไกลอ่ะไปไกลดีกว่าไปไกลดีกว่า
เรื่องมึงมึงเล่นบาสกับเพียนไปก่อน
เนี่ยผมสู้กับลุงอยู่นี่ไง
แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้บอลเนี่ย
พี่รู้พี่รู้ได้ว่าผมจะแพ้ไหมลุง
ไอ้จุกเริ่มไม่ลดเหรอ
โดนอะไร
แต่ตัวแข็งกักเลยนะเนี่ยลุง
ไม่โดน
ลุงมาเชิงแบบ นี่ผมเลยเหรอ
เอ้าเฮียตายเฉย
กักแจน
โหดเนี่ยลุงผมโหดเนี่ย
ตายนะจุกจะวัดเหรอ
อาจารย์อูด้งเหรอมืออาจารย์อูด้งเหรอ
นี่ อ้ำ เฮ้ย
ไอ้บอลมันตึงอยู่นะเนี่ย
ผมฝึกมาจริงลุง ผมเอามีดยังชนะไม้ได้เลยตอนเนี้ย โว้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  ตอนนี้เวอร์
จุกอย่าลนดิ
ไหน
อย่าลนทำไม
ตัวหลอกเขาเรียกว่าหลอก
อุ้ย โดนจังหวะหมุนนี่เอ้ย
นี่มาดิ
มาลง
User joined your channel.
หรือมันคนเยอะจังวะตรงเนี้ย
ดูซุปตาไงดูซุปตาไง
ตา
เออซุปตาซุปตา ซุปตา
เออโอ้โหเริ่มโดนว่ะ หายแล้ว ห้าเท่าแล้วลงเนี่ย แต่ว่าไอ้ตั้มอ่ะมันเล่นมีดแบบโหดกว่าผมเยอะเลยนะลุง ผมเล่นมีดไม่ชนะมันเลยตั้มอ่ะ เออหุ้ย เฮ้ยเอาว่ะมันเป็นงี้วะเนี่ย ไงเป็นงี้ไง หกห้าอ่ะนับให้หน่อยนะครับคุณดู ผมจริงแล้วผมจริงแล้วผมจริงผมไม่ให้เขาเกิน
ไม่เดี๋ยวผมไม่เก่งนะผมไม่เก่งนะ
นี่ ไม่ให้เขาเกินไปมากกว่านี้ละแค่นั้นแหละ
เฮ้ยตะกอนเท่าไหร่เนี่ย
หกเท่าครับไม้
กลับเล่นคลาสสิกดีกว่าวะ ดูแบบมันกว่าเยอะเลยเฮีย ราคาและสัตว์ใจอะ
เฮ้ยพี่ตีโหดเกิน
ป้าไอ้เซิร์ชเหินเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้พี่ตีอยากเจอกับพี่ตีอยากเล่น
ไม่ไม่ไม่กูสู้ไม่ได้เลย
เออเล่นกันสนุกสนุกคิดอะไรอ่ะไม่ต้องนับสกอร์
ไอ้เหี้ยเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานพี่เอสด่าว่าอะไรวะไอ้เหี้ยตีไอ้เหี้ยตีโคตรกระจอกอ่ะบอกเงี้ย
โอ้
กระจอกจริงไอ้เหี้ยฉลามแม่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยเกินไปปะวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่ตีไม่เคยพัฒนาอยู่ที่เดิมตลอด
บอลหูปากไม่ได้ถามเลยไม่ได้คุยด้วยเลย
อะอะไรผมแค่พูดความจริง เจ็ดเท่าครับลุง
ไม่ทำไมต้มจืดมันมีตัวนี้ด้วยวะ
มาดิสัตว์มาดิ
เฮ้ยควายแทงกูฟรีทีหนึ่งไอ้โง่แล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันก็ปั๊มยาแล้วป่ะ
ไม่เกี่ยวเขาด้วยไม่เกี่ยวกันเอาอีกแล้ว
เกี่ยวสนามรบไม่สนามรบ
ทุเรศเอ้ยใครเขาจะเป็นนักแข่ง
เฮ้ยผมจะโดนจังหวะ
สนามแข่งอ่ะ
สนามแข่งเขาไม่มีการไอ้นี่นะไม่มีคำว่าเผลอ
โอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูสู้ไม่ได้เลยว่ะเฮ้ย สู้ใครสู้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เออโอ้โห
ขำชอบใจเฮียชนะขำชอบใจสัตว์
อะไรเกี่ยวอะไร
เฮ้ยโดนน้ำ
ไม่ได้ดีกับบัฟปะล่ะ
ตึงไปตึงไป
ไม่มีมันนะครับ
ตึงไปไอ้เหี้ยผู้หญิงตึงไป
เขาไม่เล่นเขาไม่เล่นหรอกกับอาติอะอาติเขาไม่เล่นกับผู้ชายหรอกเขาเล่นกับผู้หญิงเดียวที่เนี่ย แต่พวกเราเขาไม่ค่อยอยากจะเล่นเลย
กูสู้ไม่ได้ไอ้เหี้ย สู้ไงมึงอะ
อุ้ย ไปชิบหายละ
เฮ้ยเฮ้ย
หมอมาป่ามันช่วยผมดิลุง
เฮ้ย
อย่าหอนอย่าหอนได้ป่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ตี เอาดี เฮ้ย
เหี้ยอะไรเซิร์ฟอยู่ไหนเนี่ย
มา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 
เก้าเจ็ดละ
สนุกสนุกสนุก
โอ้ลุง
กูไม่สนุกกับมึงเลยนะไอ้เหี้ยเวลามึงเล่นน่ะ
พี่คิดอะไรเยอะ
ไปเดียวพอบอล
แต่เขาเบ้าตาแต่เขาเบ้าตา
ไปเดียวอะไรลุง ลุงหมายถึงผมกับลุงหรือเปล่าเฮ้ยไม่หัวลุงไม่แตก
สิบวินสามพันมาจุกมาสิบวินสามพันมา
กูไม่เอากูไม่เอาทำไมอ่ะกูไม่เอาเกี่ยวอะไรอ่ะ วอร์มก็วอร์ม
พี่ขาดชิบหาย
เอากูบอกอะไรกูมาวอร์มอ่ะกูไม่ได้มาเล่นพนันอ่ะ
เฮ้ยพี่ตี
อย่าอย่าอย่าเซิร์ฟ ลาจับเปล
เฮ้ยโอ้โหแพ้
จบไป
โอ้ผมแพ้ว่ะลุง
เฮ้ยพี่ตีเอาดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็ได้แค่นี้มันดีขึ้นหรือเปล่าอ่ะลุง
เก่งขึ้นอยู่ตึงอยู่
น่าจะไม่โง่เท่าไหร่อ่ะ ลองหมัด
บอลอย่าหลงตัวเองเหอะไอ้เหี้ย
อะไรครับสักหน่อยไหมล่ะ
เฮ้ย
หมัดกูไม่ได้ซ้อมเลยนะ
ลายเฟิร์สปุ๊บ
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ไม่ทำเอาเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
ซื้อไม่ได้จริง
มึงอย่ามาตอแหลไอ้เหี้ย กูโดนลุงด่าอยู่เมื่อวานไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แค่ไม่หายเลย
มีสูตรด้วยมีสูตรด้วยแบบเครื่องหลังด้วยโคตรตึงอ่ะ มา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 สูตรดีจริงสูตรดีจริง
โอ้
เฮ้ย
โดนซนว่ะ เหลือเท่าไหร่อะลุงเหลือเยอะ
เหลือสามเอ็ด
มีคนเดียวเหรอ มีคนเดียวเหรอ มีคนเดียวเหรอ
แต่ใครอ่ะแต่ใคร
มีคนเดียวเหรอ
ไม่ได้ลงมา
มีคนเดียวเหรอ
ต่อ
แต่ใครอ่ะ
อ๋อเฮ้ย นี่ กูโชว์เฉยกูโชว์เฉยครับนี่ กูโชว์เฉยเซิร์ฟครับ
อะไร
ครับอะไรอย่าอย่าอย่าขอ ครับ ครับ
ต่อสู้ไม่ได้ว่ะหมดปัญญา
ไอ้เซิร์ฟก็อย่างเหี้ย
ครับ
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 เฮ้ยรับครับ อย่า เย้ฮัชชาเฮ้ฮัชชา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ฮัชชา เฮ้ยไอ้เซิร์ฟมันกดสตีกูนะไอ้เหี้ยนี่ไง
โอ้แม้ว่าลงหมัดไม่ได้ว่ะลุง
นี่ไง
หมัดไม่ได้
นี่ไงเหี้ย
ไม่
เล่นเล่นเล่นทีมไหมอะลุงเล่นเล่นแบบสองสองสามไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยสองศูนย์แล้วนะพี่
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.